ดอดมอบตัวแล้วหนุ่มคลั่งขับกระบะไล่ยิงสาวที่กระบี่ และชาวบ้านเจ็บ 3 ราย รับยิงจริงอ้างป่วยจิต จากกรณีเหตุคนร้ายขับกระบะไล่ยิงรถเก๋งของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอปลายพระยา กระสุนไปถูกแม่และยายได้รับบาดเจ็บ ชาวบ้านอีก 1 ราย ถูกลูกหลงบาดเจ็บรวมทั้งหมด 3 ราย ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ ที่ สภ.กาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายเทพพิทักษ์เดินทางเข้าไปมอบตัวกับตำรวจ โดยพลตำรวจเอกสมศักดิ์ ทองเกื้อง ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่ พร้อมชุดสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่เดินทางไปรับมอบตัวผู้ต้องหา เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตและพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.ปลายพระยาดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าวันเกิดเหตุ ก่อเหตุจริงโดยอ้างว่าตอนก่อเหตุไม่มีสติและไม่รู้ว่าไปก่อเหตุอะไรไว้ เนื่องจากก่อนเกิดเหตุไม่ได้นอนมาตลอดคืน แต่หลังเกิดเหตุขับรถหนีไปทิ้งไว้ในสวนปาล์ม จากนั้นติดต่อให้เพื่อนมารับพาตัวไปส่งที่บ้านในอำเภอกาญจนดิษฐ์ และภรรยาที่บ้านบอกให้เข้ามอบตัว นอกจากนี้ยังให้การอ้างว่าตนมีอาการป่วยจิตเวชเนื่องจากเคยเสพยาเสพติด และกำลังเข้ากระบวนการบำบัดรักษา แต่ขาดการกินยารักษาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาตำรวจพาไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป